วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อว่ามุ้งลวดนิรภัยที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเข้ากรอบบานระหว่างตัวตะข่ายนิรภัยนะครับกับกรอบบาน ซึ่งอันนี้เราจะผ่าให้ลูกค้าดูนะครับชัดเจนแต่ว่าด้วยผลทางแง่ของสิทธิบัตรเราคงไม่สามารถจะซูมให้ลูกค้าเห็นได้แต่อันนี้เราให้ลูกค้าเห็นว่าการเข้ากรอบบานและการพับซ่อนสกรูในการยึดขอบบานเนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับของการที่จะตัดสินใจซื้อมุ้งลวดนิรภัยรายนั้นๆ แล้วก็ Majestec เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าส่วนหนึ่งที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเพื่อความปลอดภัยป้องกันคนถอดมุ้งของเราออกนะครับก็จะหาสกรูตัวนี้ไม่เจอ ส่วนที่สองมันเป็นเหตุผลเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าถ้ามีตัวส่วนนี้แล้วเนี่ยแน่นอนการทุบกระแทกตามมาตรฐาน เอ เอส ห้าศูนย์สี่หนึ่ง ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับส่วนของตัว Perf Series ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวพรีเมียมเมื่อสักครู่ตัว Perf ก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็จะมีการออกแบบนะครับให้ตัวตะข่ายนิรภัยของ Perf นะครับ ก็ จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็จะมีการยากต่อการที่จะผู้บุกรุกเนี่ยจะถอดเหมือนกับตัวพรีเมียมทุกประการฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คือในแง่ของราคาใช่ครับเป็นประเด็นหลักที่ลูกค้าหลายคนพูดถึงแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้ลูกค้าคำนึงถึงมากๆเลยเรื่องของหนึ่งคุณภาพนะครับมาตรฐานความเป็นสากลนะครับเพราะว่าสองส่วนที่ผมพูดถึงไปใน Majestec ได้รับการรับรองสิทธิบัตรนานาชาติ ส่วนที่สองก็คือเราผ่านการทดสอบนิรภัย เอ เอส ห้าศูนย์สี่หนึ่ง ของประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเรากล้าพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นมุ้งลวดนิรภัยจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะช่วยลูกค้าตอบโจทย์ด้านความปลอดภัยของลูกค้าได้จริง ยังไงฝากด้วยนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยแนะนำให้หาข้อมูลให้รอบด้าน หรือว่าขอชมการเข้ากรอบบานจากผู้ขายก่อนชำระเงินครับ ขอบคุณครับ
Från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen.